สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแฟชั่นกันบ้างนะครับเป็นคลิปที่2นะครับของเย็นวันนี้นะครับตัวนี้เป็นล้อที่ร้านเรา turn มาอีกเช่นกันนะครับผม turn มาเองกับมือเลยคันนี้น่าจะ turn ออกมาจากนิสสันอัลเมร่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคือลูกค้าซื้อรถ นะครับแล้วก็เขาก็ใส่ล้อตัวนี้มาให้นะครับแถมมาจากศูนย์นะครับคือพูดง่ายคือแต่งมาให้นั่นแหละ นะครับแล้วลูกค้าก็มาเปลี่ยนออกนะครับเป็นล้อเดิมนะครับก็ turn ล้อตัวนี้ออกมานะครับล้อที่ทำแถมจากศูนย์เนี่ยผมบอกได้เลยนะครับส่วนใหญ่ที่ผมเจอคือจะเป็นล้อที่เป็นงานทั่วไป นะครับคือทำแถมเอาใจลูกค้าตรงแก๊ปส่วนต่างส่วนลดที่ว่าเขา ทำเพิ่มเติมให้ นะครับเช่นล้อเนี้ยผมก็ turn ออกนะครับลูกค้าก็มาเปลี่ยนเป็นล้อเดิมนะครับแล้วก็ turn ไป นะครับล้อตัวนี้นะครับหน้าตาก็ตามที่ท่านเห็นเลยนะครับเป็นล้องานเทียบนะเป็นล้อทั่วไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะตัวนี้บอกอะไรเราบ้างนะครับก็จะบอกสเปค นะครับเป็นล้อนะครับ4รู100นะครับเป็นล้อขอบ15นะครับขอบ15นะครับกว้าง6นิ้วครึ่งออฟเซ็ตอยู่ที่38นะครับเป็นล้องานเพื่อนบ้านเราแล้วกันต้องบอกแบบนี้นะเป็นล้องานเทียบทั่วไปน้ำหนักก็ ถือว่าไม่เบา นะครับก็ใช้ได้ นะครับถ้าเป็นล้อที่ผลิตแบบปกตินะครับน้ำหนักมันจะต้องไม่ใช่น้ำหนักเบานะครับถึงจะดี นะครับแต่ถ้าคุณอยากได้ล้อน้ำหนักเบาคุณต้องไปซื้อล้อที่มันผลิตแบบ forged หรือ flow forming พวกนั้นอ่ะมันถึงจะเบาให้ แต่ถ้าคุณไปจับล้อล้อหนึ่ง ที่เป็นล้อที่ผลิตแบบทั่วไปแต่มันเบาอันนั้นคุณรู้ไว้เลยว่ามันบาง นะครับมันจะเบาได้ต่อเมื่อมันไล่อากาศออกไปเท่านั้นนะครับอันนี้น้ำหนักถือว่าใช้ได้นะครับก็แสดงว่ามันก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับใช้งานได้ปกติลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะผมส่งต่อให้ในราคาหลักพันนะครับล้อตัวนี้ใหม่มากๆนะครับก็คือรับรถแล้วก็มาเปลี่ยนล้อเลยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ